ดับเบิลยู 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 ดอท GadGetMaShow ดอท คอม ค่ะ วันนี้มารีวิวนาฬิกาปลุกออมสิน ตัวนี้เป็นนาฬิกาปลุกอะค่ะ เวลามันปลุกเสียงดังแล้วจะหยุดปลุกโดยการให้เราหยอดเหรียญ เหรียญอะไรก็ได้ค่ะ เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ หยอดข้างบนนี้ แล้วมันก็จะหยุดดัง เวลาตั้งปลุกก็ตั้งง่ายๆนะคะ ก็มีปุ่ม time ปุ่ม alarm แล้วก็เลือกขึ้นลง เลือกเวลา แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มเซต อันนี้คือโหมด โหมด time นะคะ เราก็จะเซต กดเซต เลือกชั่วโมง เลือกนาที เลือกแล้วก็กดเซต แล้วก็เราก็ตั้งปลุก เลือกชั่วโมง แล้วก็เลือกนาที เมื่อกี้ สิบสอง นาที เราก็ตั้งปลุกให้เป็นตอน สิบสาม กด มีช่องเอาเหรียญออกทางด้านหลังนะคะ ใช้ถ่าน ดับเบิล เอ สองก้อน